สวัสดีค่ะ อาภรณ์ พารวยค่ะ ปลูกผักกาดขาวไว้เหลือแค่นี้ค่ะ เหลือนิดเดียว สวัสดีทักทายยามเย็นค่ะ สวัสดีทักทายยามเย็นค่ะ ปิดทอล์ก Yes, you're my shoe. 446 ผิดคิวผิดคิว สวัสดีค่ะบ่าวแอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะน้องเล สัก15 นาที ตอนนี้ได้6 นาทีละ ขอบคุณมากค่ะน้องเลน้องเล love สาม love สาม ปลูกผักกาดไว้2แปลงเหลือแค่นี้น้องเรเนี่ย ถูกหอยทากกินเกลี้ยง ก็เลยแย่งมาปลูกในกระถาง รอดนะเนี่ย ก็เลยเก็บเข้าบ้านเลยค่ะ ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วท่าทางจะรอด เพราะว่า เริ่มมีหนอนมากินใบแหว่งๆ เพราะตรงเนี้ยตอนเช้าจะโดนแดด แดดส่องทางหน้าต่าง สวัสดีค่ะคุณวัน คุณวันพาไปตลาด คุณอรุณชาแนล โหดวงตาเยอะมาก อรุณวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณวันและคุณอรุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ได้9นาทีละ 15นาทีพอค่ะ ส่งกำลังใจครับผม ขอบคุณมากๆค่ะ พอดีไปยกกระถาง ผักกาดขาวหนีเจ้าหอยทากมา เพราะว่าเริ่มกินแบบกินใบแหว่ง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 แล้วอะ น่าจะรอดแหละเพราะว่า ตรงเนี้ยตอนเช้าอะแดดส่องถึง โอเคค่ะ เดี๋ยวอีก5นาทีตอนนี้ได้10นาทีแล้วค่ะ พอพี่อภรไม่คุณสุพานขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์พี่ไปไหนอะ เลิฟหกเลิฟหกทักทายทุกบ้านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คิดถึงเต้าหู้ชาบูไปดู น้องซูซี่ตลอดเลย ตั้งแต่น้องซูซี่ลงโซเชียลเนี่ย พี่ถาปณีขอบคุณมากๆค่ะ พี่ถาปณีทักทายลูกวาน ไม่ค่อยหนาวหรอกแต่ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อให้พี่ถาก่อน 2วันแล้วค่ะ ตกเย็นมาไม่ค่อยหนาว ช่วงเย็นช่วงค่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่ถาทักทายคุณสุค่ะ แม่ถาสวัสดีค่ะ จากคุณวันพาไปตลาดค่ะ สุพรรณก็สวัสดีคุณถาปณีค่ะ จะให้ดูต้น เนี่ยสีสวยจังเลยเนี่ยอโกนิมา บ่าวแอ้บ่าวแอ้จากแม่ถาปณีค่ะ พี่ถาปณีทักทายบ่าวแอ้ค่ะ วันนี้บ่าวแอ้ไลฟ์สดช่วงเช้านอนห่มผ้าสับสบายเลยค่ะ 12 นาทีแล้ว ทำคลิปยาวไม่เก่งก็อาศัยไลฟ์สด 15 นาที 20 นาทีค่ะ เป็นกระถางบัว เอ้ย บอนสี บอนสียุบหัวไปก็เลยปลูก เนี่ยค่ะ 2 ต้น ที่เหลือจากหอยทาก เล่นงานสักเกลี้ยงเลยค่ะ 2 แปลง ขอบคุณค่ะน้องเล อีก3 นาทีค่ะ จะลองดูซิว่าผักกาดขาวเนี่ยจะโตไหมเอาเข้าบ้าน โอเคค่ะ ขออนุญาตลงนะคะ น้องแพรมาพอดีเลย